ด่วนเลยค่ะทุกคนของฟรีสองชิ้นนี้เหลือไม่มากแล้ว รับง่ายเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ชิ้นแรกจะเป็นแว่นตาสีฟ้าดำแบบนี้นะคะ หมื่น ชิ้น จากนั้นจะเป็นปีกพัดลูกตาแบบนี้นะคะ เป็นสีฟ้าเหมือนกันก่อนหน้านี้เคยเอามาแจกแล้ว มันจะอยู่ด้านหลังของเราแบบนี้นะคะ รับง่ายเหมือนกันค่ะน้องๆเขาแจกเพียงแค่ หมื่น ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม น้องๆสามารถดูตามคลิปพี่แป้งแล้วก็รับของฟรีชิ้นนี้ง่ายๆได้เลย เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วให้กดตรงนี้นะคะ Open นะคะน้องๆจะมีคนยืนอยู่ จากนั้นด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีรูปเสื้อใช่ไหมคะ ให้น้องๆกดของใครก็ได้นะคะน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีรูปแว่นให้น้องกด redeem จากนั้นน้องๆก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลยค่ะ กดศูนย์ Robux น้องค้นหานะคะว่าด้านขวามือเนี่ยมีคนใส่แว่นไหมหากมีคนใส่แว่นก็กดไปที่ตัวละครเขาแล้วเลื่อนหาแว่นนะคะ แล้วกด redeem ตามรูปภาพแบบนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นชิ้นที่สองก็ทำวิธีเดียวกันค่ะ ให้น้องๆเลื่อนหานะคะว่าใครใส่พัดแบบนี้นะคะ พอเขาใส่เนี่ยน้องๆก็กดรูปพัดแล้วก็กด redeem ปุ่มสีดำนะคะ มันจะขึ้นคำว่า buy item ให้น้องกดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลย ก็กดศูนย์ Robux ไปเลยค่ะ พี่แป้งบอกแล้วว่าของฟรีชิ้นนี้มันง่ายมากจริงๆค่ะน้องๆ ซึ่งแว่นตาเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะคะ ใครที่ดูคลิปพี่แป้งทัน แล้วได้รับของฟรีชิ้นนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะคะ